เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนสู้ๆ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 ไปด้วยกันนะคะ มีของมาส่งพอดี เดี๋ยวมาดูว่าอะไร น่าจะเป็นกิฟต์เพราะนานมาก กิฟต์จริงๆด้วย 3 ตัว 100น่ารักอ่ะ นี่ โอเค จะอยู่ ทำไมอันนี้มันชี้ เดี๋ยวเข้ารายการกันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการออกจาก100โล เดี๋ยวจะมีการโชว์ น้ำหนักข้างๆคลิปนะคะ จะมีการโชว์น้ำหนักข้างๆคลิป แต่จะไม่แบบ ก็คือชั่งแล้วนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าลดไหม อาจจะยังไม่เห็นผลเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ลงไปหลายโลนะคะ จากที่ถ้าไปดูคลิปแรกๆเลยนะคะ หรือไปดูคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะเห็นทรวดทรงองค์เอวมากขึ้น แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นการออกแนวให้กำลังใจเสียมากกว่าสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักนะคะ เฮ้ย ฉันไม่ชอบผมฉันเลยมันชิโดชิเดะ นะคะ ก็คือคุณอาจจะคิดว่า เฮ้ย ไม่เป็นไร ฉันจะกินแล้ว แต่การที่คุณขึ้นมา100โลนี่มันไม่ใช่เรื่อง ที่ทำให้ตัวคุณมีความสุขหรือคนอ้วนมาแต่เด็ก คุณไม่มีความฝันแล้วว่า เฮ้ย ฉันอยากจะลงไป ไม่ต้องถึงแบบสวยหุ่นดีหรือว่าผอมนะคะ สำหรับตัวเราเองนะ เราก็แค่อยากลดสัก ไม่ต้องคิดกลับถึงไป60นะ เพราะมันเหมือนแบบไกลเกิน แต่เราก็คิดว่า ให้มันบางเบาลงไปกว่านี้นะคะ ให้มันบางเบาลงไปกว่านี้ เช่นลงไปสัก 85 80 อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีความฝันว่าต้องกลับไป61อีกนะ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบ เชื่อไหมอายุเท่านี้แต่เหมือนเป็นความดัน เกือบไม่ทัน เหมือนเป็นความดันโลหิตอะ เหมือนเป็นโรคความดันสูง เพราะว่าด้วยความที่เส้นเลือดมันอุดตันไขมันเยอะนะคะ ก็เลยทำให้เป็น ก็คือตอนท้องอะค่ะ น่าจะสัก 85 โลนะ ตอนท้องนะคะ พอท้องก็คือขึ้นมา 96 แล้วก็คิดว่าฉันจะไม่ให้เกิน100อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดว่าลูกออกมาจะตัวเล็กก็ออกมาประมาณ3โล2นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยลงมา ถึง 90 อีกเลยนะคะ ก็น่าจะประมาณ 4-5 ปีอะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนออกจาก100โลให้ได้สำหรับคนที่หนักเยอะๆ หรือสำหรับคนที่หนัก 80 นะคะ แล้วเคยผอมกว่านี้นะ ก็อย่าไปถึง100โลเลย มันไม่ดีอะ มันลงยากมากอะ กว่าจะลงแต่ละโล มันไม่เหมือนตอนที่เราหนัก 80 แล้วเราลงไปเกือบ 20 โลนะคะ ไปหนัก 61 อะไรเงี้ย มันค่อนข้างจะยากอะ มันไม่ได้ลงฉิวฉิวฉิว มันก็มีหลุดไปบ้าง ฮะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังให้ทุกคน fighting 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 นะคะ เพื่อที่จะต่อสู้ให้มันไปให้ได้เนาะ ก็เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนแบบว่าต่อสู้กับมันนะคะ ที่จะให้มันน้ำหนักลงไปให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็เวลาไปบริจาคก็เลือดก็ด้วยเลือดลอยนะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับความอ้วนไหม มันน่าจะเกี่ยวกับหลายปัจจัยนะคะ เลยทำให้เลือดลอย แล้วก็หยุดบริจาคไปประมาณหลายปีอยู่เหมือนกันนะ ก็เลยไม่เคยได้ไปบริจาคเลย เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนสู้ๆ สู้ๆ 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 ไปด้วยกันนะคะ จะพูดอะไรต่อดีอะ มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็มีหลุดไปหลายวัน ถ้าตั้งใจทำจริงมันคงจะลงเยอะกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรา สำหรับคลิปนี้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องออเพื่อนให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนสำหรับรายการออกจาก100โลนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้ามาดูซิว่าจะออกจาก100โลได้ไหม บ๊ายบาย